ค่ะ แม่บอกว่าร้องกี่เพลงก็ไม่เบื่อนะคะ ไม่เหนื่อยเลยค่ะแม่ ขอบคุณค่ะ ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เพลงนี้นะคะหนูใช้แข่งในรายการดวลเพลงชิงทุนด้วยค่ะ โลกมีความหมาย จากวันที่ใจเราใกล้ชิดกัน เธอคนสำคัญ ที่ความฝันส่งการเชิญ ให้มาร่วมหวัง และเป็นทิศทางก้าวเดิน ขอบคุณและความบังเอิญ ที่แนะนำเธอ สู่ใจ มั่นคง เสมอ ใจขานชื่อเธอตลอดเวลา แม้รู้ว่า เส้นทางข้างหน้ายังไกล ไม่เคยเลิกฝัน ถึงแม้มีแรงต้านใจ ของคนทุกนานเพียงใด แต่ใจก็ ช่วยคอยคุ้มกัน ความฝันรอฉันได้ไหม อย่าด่วนเลือกเส้นทาง ระหว่างที่ใจได้ฝัน บอกใจดวงนี้ว่ามีเธออยู่ตรงนั้น จะทำเพื่อเธอทุกวัน จนกว่าคู่ควรได้มา ผิดมากแค่ไหน หากวันนี้ใจท้อสิ่งเคยทำ แม้ไม่เห็นงามโปรดให้เกียรติฟังสักครา สิ่งที่สะสม จากการพบกันผ่านมา คงเพียงแค่ด้วยว่า เธอคือ ดวงใจ มากแค่ไหน หากวันนี้ใจของสิทธิ์เธอพัง ไม่เคยหวนมา โปรดได้เกียรติฟังสักครา สิ่งที่สะสม จากการพบกันผ่านมา ต้องเขียนแทนด้วยคำว่า เธอคือ ดวง ใจ
ปรบมือดังๆสักครั้งหนึ่งครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้ขออนุญาตให้น้องได้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนทางไมค์นิดหนึ่งนะครับระหว่างนี้นะครับก็บทเพลงเมื่อสักครู่นี้คือเธอคือดวงใจนะครับนั่นก็คืออาจจะเป็นความรู้สึกแทนความรู้สึกจริงๆของน้องสาวคนนี้เพื่อนทุกคนที่มาที่นี่คือดวงใจคือกำลังใจคือหัวใจของน้องนะครับยังไงแล้วให้กำลังใจน้องสาวคนนี้กัน ต่อต่อไปก็แล้วกันนะครับขอบคุณมากๆครับวันนี้ถึงแม้ว่าฝนฟ้าอาจจะไม่เป็นใจนักนะครับแต่ว่า น้องทำให้เห็นแล้วว่าคนที่รักน้องมีมากมายเหลือเกินครับเชิญน้องต่อครับ
ค่ะ ร้องเพลงกันจนไมค์ถ่านหมดเลยนะคะ
ครับผม
ค่ะ วันนี้ฝน
แสดงว่าน้องในไฟแรงกว่ากว่าไมค์ของน้องอีกนะ
เอาเหรอคะ
จ้ะ
ค่ะ วันนี้ฝนตกลงเม็ดปรอยๆนะคะ แม่ๆดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ มานั่งดูกันฝนก็ตกนะคะ ก็รักใช่ไหมคะ รัก ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ก็ ถึงจะมีน้อยแต่เต็มร้อยนะจ๊ะ ก็โอเคค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยว เสียงปรบมือให้กับแม่ๆทุกคนหน่อยค่ะ น่ารักมากๆเลยฝนตกก็ยังไม่ถอดใจนะคะ มานั่งดูกัน ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวรับฟังเพลงต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ แต่เดี๋ยวก็เดินรับรางวัลกันนิดนึงนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ใครร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะคะ มีสิทธิ์ห่วงเมื่อเห็นเธอควงคนอื่นเจ็บช้ำกล้ำกลืนต้องนอนสะอื้นเดียวดายรักเธอข้างเดียวแถมยังเป็นชู้ทางใจ รักเธอข้างเดียวไม่เห็นจะดีตรงไหน ตัดอกตัดใจไม่คิดแย่งแฟนใครหรอกนะ บอกว่ารัก รักเธอสักหมื่นพันครั้ง สิ่งที่รับฟังมีเพียงเทวดา ก็อยากจะขอให้รักเธออยู่คู่ฟ้า และหากวันไหนรักเธอไม่สมปรารถนา บังเอิญเลิกราช่วยมาจ้องตาฉันที อยากจะขอ เป็นคนถัดไป ไม่มากใช่ไหมฉันขอเธอเพียงเท่านี้ ใช้เวลาหลายปี ถ้าฟ้ายินดีคงมีโอกาสแลกใจ ไม่เคยจะคิดจะแช่งให้ใครเลิกกัน ประตูสวรรค์จงอยู่ในนั้นเรื่อยไป จะไม่รบกวนให้เธอต้องว้าวุ่นใจ จะขอเป็นยามเฝ้าหน้าประตูได้ไหม ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแลใจเธอ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ จะขอ เป็นคนถัดไป ไม่มากใช่ไหมฉันขอเธอเพียงเท่านี้ กว่าจะลืมเธอคงใช้เวลาหลายปี ถ้าฟ้ายินดีคงมีโอกาสแลกใจ ไม่เคยจะคิดจะแช่งให้ใครเลิกกัน ประตูสวรรค์จงอยู่ในนั้นเรื่อยไป จะไม่รบกวนให้เธอต้องว้าวุ่นใจ จะขอเป็นยามเฝ้าหน้าประตูได้ไหม ร้องไห้วันใดให้ฉัน ดูแลใจเธอ ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแลใจเธอ ขอบคุณค่ะ เสียงปรบมือให้แดนเซอร์สวยๆหนูหน่อยได้ไหมคะ สวยมากเลยนะคะ สีม่วงมาเชียว ค่ะก็ไม่รู้จะพูดคุยอะไรกันดีนะคะ ก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่คนดูขนาดฝนตก คือตอนแรกนั่งอยู่ในรถคิดว่าตอนเดินทางใช่ไหมคะ คิดว่าแบบว่าฝนตกก็ทำใจแล้วนะคะว่าฝนตกก็คือต้องคนดูน้อยแน่ๆเลยอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็มีแม่ๆนะคะที่รักหนูเยอะมากๆเลย อันนี้คือแบบว่าดีใจจริงๆเลยนะคะ แล้วก็ต้องขออภัยแม่ๆด้วยนะคะ มันเวทีมันเปียกนะคะ นั่งไม่ได้ค่ะ แต่ว่าก็จะพยายามนั่งนะคะแม่ๆค่ะ ก็ฟังเพลงต่อไปเลยดีกว่านะคะ อนิจจาทิงเจอค่ะ ถ้ามีเปลวไฟแล้วไม่มีควัน ถ้าสุริยันท่านหยุดโคจร ตราบใดที่ศิราและ ผู้ชายกับลอนคงจะอ่อนลวดลายที่ทำซึ้งๆคลึ้มเศร้านั่นแหละ ถ้าจริงที่แท้แล้วแสบเหลือหลาย ตาแป๋วเหมือนแมว อาจรู้ตอนตายว่าเสียดายพลาดกลอนฉันเจอมาแล้วนะเพื่อนทำชายเกลือนดูแล้วเหมือนไก่อ่อนยามกินแทบจะต้องคอยป้อนแม้แต่ยามนอนเหมือนเด็กไร้เดียงสา หนึ่งเดือนผ่านผ่านสามวันเจอทีนี่เกือบครึ่งปีแล้วไม่เคยมาแสบแท้ นึกว่าแค่สีมา เพิ่งซึ้งดีว่า อนิจจัง ทิ้งใจ ฉันเจอ มาแล้วนะเพื่อน ทำใจเตือนดูแล้วเหมือนไก่อ่อน ยามกินข้าวจะต้องคอยป้อน แม้แต่ยามนอนเหมือนเด็กไร้เดียงสา หนึ่งเดือนผ่านไป สามวันเจอที นี่เกือบครึ่งปี แล้วไม่ เคยมา แสบแท้ๆนึกว่าแค่สีมา เพิ่งซึ้งดีว่า อนิจจัง ทิ้งใจ ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมคะ เงียบเหงามากๆเลยค่ะ เดี๋ยวหนูขอเทสเสียงหน่อยได้ไหมคะ ได้เนาะ เดี๋ยวขอเสียงคนรักต้นข้าวหน่อยนะคะ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห น่ารักมากๆเลยค่ะ หนูมีเรื่องอยากจะพูดนิดเดียวค่ะ เมื่อวานนี้ในรายการนะคะ ดวลเพลงชิงทุน หนูต้องขอโทษ แฟนๆทุกๆท่านด้วยนะคะ แม่ๆทุกๆคน หนูพลาดจริงๆ หนูก็พยายามเต็มที่แล้ว ในเมื่อสถานการณ์นะคะ มันทำให้พลาดไป หนูต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ไม่สามารถเป็นแชมป์ต่อให้พ่อพ่อแม่แม่ได้ชมดูได้นะคะ แต่หนูสัญญานะคะ ว่าหนูจะร้องเพลง ให้พ่อพ่อแม่แม่นะคะ ฟังตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ แต่ว่า